คุณจะไม่มีทางป่วยได้เลยนะ ถ้าเซลล์ของคุณแข็งแรง แต่คุณจะป่วยอย่างแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ให้ในสิ่งที่เซลล์ของคุณต้องการ ลองคิดตามหมอเฟิร์นดูแบบนี้นะ หน่วยที่เล็กที่สุดของร่างกายของเราคืออะไร คือเซลล์นั่นเอง แล้วถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยล่ะก็คืออวัยวะ รวมๆกันแล้วเนี่ยเราถึงเรียกว่าร่างกาย ดังนั้นวิธีการดูแลตัวเองที่ดีที่สุดก็คือการใส่ใจและดูแลเซลล์ของคุณนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าเริ่มแก่ขึ้น เอะอะก็ป่วยบ่อย นั่นแสดงว่าร่างกายของคุณกำลังส่งสัญญาณบางอย่างมาให้คุณแล้วนะ ซึ่งแน่นอนสาเหตุหลักๆมีแค่สองปัจจัยคือไม่ขาดก็เกิน เช่น ร่างกายคุณขาดสารอาหารที่จำเป็น หรือได้รับสารพิษที่ร่างกายคุณไม่ต้องการเยอะจนเกินไป ดังนั้นให้คุณลองกลับไปสำรวจตัวเองดูนะ ว่าใช่หรือไม่ที่แต่ละวันเนี่ยคุณทานผักผลไม้ทานโปรตีนน้อยเกินไป ร่วมกับการทานน้ำตาลน้ำหวานข้าวแป้ง เยอะจนเกินจำเป็นหรือไม่ หรือทานอาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารแปรรูปสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์สูด พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะเกินไปหรือเปล่าลองไปสำรวจดู ส่วนใครก็ตามที่ชอบความรู้แบบนี้สามารถฟังจากหนังสือเสียงวิชามารหน้าเด็กเป็น สิบเจ็ด เคล็ดลับชะลอวัยระดับเซลล์ คุณไม่จำเป็นต้องป่วย และคุณไม่จำเป็นต้องแก่ ราคาพิเศษให้พิมพ์ค่ะว่าหน้าเด็กขออวยพรให้คุณมีสุขภาพที่ดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ